วันนี้นะครับลากไส้มาอีกแล้วนะครับอีกหนึ่ง EP นะวันนี้นะครับเป็นชื่อตอนว่าลากไส้ซองแดงกล่องสุ่มนะครับวันนี้นะผมจะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับ การซื้อสินค้าออนไลน์นะครับแล้วก็ทางผู้ขายเนี่ยเขาก็มีการเขาเรียกอะไรชักจูงเรานะครับโดยใช้ซองแดงแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการหรือกล่องสุ่มด้วยนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาคุยถึงเรื่องนี้นะครับแล้วก็เป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้นนะในประสบการณ์ที่ผมเจอมานะครับส่วนใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมแล้วสามารถที่จะเขาเรียกอะไรมาแชร์ประสบการณ์ได้เล่าเรื่องนะครับก็คืออาจจะส่งข้อความเข้ามานะครับในคอมเมนต์นะเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับวันนี้นะซองแดงกล่องสุ่มนะครับที่ผมจะมาลากไส้ในวันนี้นะครับก็คือจากประสบการณ์ของผมเลยนะ มันจะมีแม่ค้าออนไลน์อันนี้โดยประสบการณ์ของผมโดยตรงมันจะมีแม่ค้าออนไลน์อยู่คนหนึ่งนะครับ ใช้ชื่อขึ้นต้นว่าซอนะครับใช้ขึ้นต้นว่าซอนะแต่ผมจะไม่บอกว่าซอไหนนะครับ ก็คือไปเดากันเอาเองแล้วก็ ไม่เกี่ยวกับผมนะ <laughs> จะบอกให้นะโอเค ซอคนนี้เนี่ยเขาก็นะครับเขานานๆเขาจะมาไลฟ์สดสักทีหนึ่งเพราะว่าผมอาจจะ คิดได้ว่าเขาอาจจะทำครั้งหนึ่งแล้วก็ให้เรื่องมันเงียบๆไปก่อนเพื่อไม่ให้คนที่เขาซื้อเนี่ยกลับมาต่อว่าได้เขาก็จะหายไปนะครับเหมือนติดต่อไม่ได้แล้ว อาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยวิธีการของเขาเขาก็จะบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดของเขานะครับเขาอยากจะเลี้ยงข้าวเพื่อนๆอยากจะเลี้ยงข้าวกับแม่ๆพี่ๆก็คือลูกค้านั่นแหละนะครับโดยการที่บอกว่าโอเคเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเปิด ตะกร้านะแล้วก็ให้สั่งสินค้าเข้ามานะครับในตะกร้าเนี่ยก็คือราคาประมาณ200กว่าบาทนะแต่ว่าสินค้าที่จะได้เนี่ยอย่างที่ผมอันนี้เลยนะครับเปิดมาถึงปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีผมไม่อยากให้ดูสินค้าเนาะเดี๋ยวมันจะจำได้ ก็คือมีสบู่นะครับมีที่มาร์กหน้า2นะแล้วก็จะมีเซรั่ม1นะครับอะไรประมาณเนี่ยก็คือ 3-4 อย่างนะครับแล้วก็จะมีซองแดงมา1ซองไอเราก็ ด้วยความดีใจเนาะตอนที่สั่งเนี่ยเขาก็บอกแบบนี้นะครับบอกว่าเนี่ยให้แค่10ตะกร้านะวันเนี้ยก็คือเขาเป็นวันเกิดเขาเขาอยากจะเลี้ยงข้าวเพื่อนๆยังไงแต่ว่าก็อาจจะต้องมีของแลกเปลี่ยนนิดนึงเขาก็อาจจะให้เราสั่งสินค้าของเขานะครับกดตะกร้าเข้าไปราคามา200กว่าบาทเราก็อ่ะโอเคลองเสี่ยงดูนะ ในใจเนี่ยคิดว่าอาจจะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับที่เขาจะให้นะผมก็จะลองดูนะว่าเขาเนี่ยจะให้จริงหรือเปล่านะก็ ลองสั่งเข้าไปดูนะครับปรากฏว่าพอสินค้าส่งมาเนี่ยก็คือเปิดกล่องมาปุ๊บมีซองก่อนเลยครับมีซองก่อนแล้วก็สินค้าผมไม่ได้สนใจสินค้าเลยเพราะว่าบางทีก็คืออาจจะแทบไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับมีสินค้าที่ใช้อยู่แล้วฉะนั้นเนี่ย เปิดมาถึงปุ๊บเราเปิดซองก่อนเลยสิ่งที่ช็อกก็คือเพราะว่าตอนที่เขาพูดในไลฟ์สดเนี่ยเขาบอกว่า คือเขาเอาแบงค์พันนะครับมากองเป็นตั้ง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 เลยนะแล้วก็ เราก็ต้องคือทุกคนเนี่ยเห็นแบงค์พันเนี่ยต้องเข้าใจได้อยู่แล้วครับว่าเฮ้ยถ้าคุณจะแจกเนี่ยคุณก็คงจะแจกแบงค์พันถูกไหมเขาก็จะแจกหนึ่งใบสองใบอะไรเงี้ยเขาก็ว่ากันไปว่าเขาจะเลี้ยงข้าวเนี่ยเดี๋ยวใส่ซองเลยนะเขาก็ใส่ให้ดูนะว่ามีกล่องพัสดุแล้วโอเคกล่องนี้นะคะแล้วก็ใส่ซองใส่แบงค์พันเข้าไปยัดเข้าไปแล้วก็ใส่แล้วก็ปิดแล้วก็บอกว่าโอเคส่งให้กับแอดมินนะครับไปแพ็คไปอะไรก็ว่ากันไปนะเราก็ต้องเข้าใจว่าเฮ้ยกล่องเนี่ยของเราแน่นอนนะต้องมีแบงค์พันแน่นอนปรากฏว่าพออย่างที่บอกครับพอเปิดกล่องมาปุ๊บ มันมีสินค้าเราไม่ได้สนใจเปิดกล่องมาไปเจอซอง ลุ้นแน่นอนแล้วแหมวันนี้ต้องได้เลี้ยงข้าวเลี้ยงขนมลูกแล้วปรากฏว่าเปิดมาปุ๊บนะมันเป็นแบงค์ร้อยหนึ่งใบนะครับผมก็เลยว่าโอเคเอาละ กูโดนแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ย หลายๆครั้งเนี่ยที่ผมลองเสี่ยงนะเพราะรู้ว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะโดนหลอกหรืออะไรต่างๆแต่เราก็ลองเสี่ยงดูนะเพราะว่าเราอยากจะรู้ว่ากลโกงของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับปรากฏว่ามันก็เป็นเรื่องจริงนะที่ว่าพวกเนี้ยเวลาเขามาไลฟ์สดนะครับผมจะแจ้งเป็นอุทาหรณ์เลยว่าเวลาเขามาไลฟ์สดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซองแดง หรือว่ากล่องสุ่มก็เคยเจอผมจะเล่าอีกนิดนึงเรื่องของกล่องสุ่มเนี่ยผมเคยซื้อโทรศัพท์มือถือนะครับเขาก็บอกว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ย 2,000 นะแต่ว่าวันนี้เนี่ยคือเป็นวันครบรอบอะไรของเขาก็ว่ากันไปนะครับเขาจะให้ 1,000 2,000 อะไรเงี้ยครับใส่ไปพร้อมกับกล่องโทรศัพท์มือถือนะเราก็โอเคดีใจเหมือนกันนะครับลักษณะวิธีการคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าเนี่ยเปลี่ยนจากสินค้าก็คือพวกครีมสบู่อะไรเนี่ยมาเป็นโทรศัพท์มือถือราคาประมาณ 2,000 กว่าบาท เขาก็บอกว่าโอเคเขาจะให้แบงค์พันใส่เข้าไปนะครับไอเราก็เหมือนกันครับก็คือวิธีการเดียวกันนะครับโง่แล้วโง่แล้วโง่อีกนะซ้ำซากนะครับก็กดสั่งเข้าไปปรากฏว่า พอสั่งซื้อกลับมาก็คือมีโทรศัพท์มือถือจริงครับแต่ว่าในซองเนี่ย ก็มีแบงค์ร้อยนะมีแบงค์ร้อยเหมือนกันบางคนผมกลับไปดูคอมเมนต์นะมันมีคอมเมนต์ต่อว่าด้วยนะครับว่าบางกล่องก็ไม่มีซองนะครับเนี่ยก็คือฉะนั้น ผมต้องแจ้งไว้เลยว่าเป็นอุทาหรณ์ชั้นดีเลยนะเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายออนไลน์เนี่ยถ้าเจอในลักษณะของการบอกว่า เขาจะให้ซองให้ซองแดงนะวันนี้แจกเงินหรือแม้แต่กล่องสุ่มต่างๆที่ว่า ซื้อสินค้านี้แล้วเดี๋ยวในกล่องเนี่ยจะมีโทรศัพท์มือถือในกล่องนี้จะมีเงิน 5,000 มีเงิน 10,000 ให้สังเกตไว้เลยครับว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยไม่มีจริงอยู่แน่นอนนะครับฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องเตือนภัยเพื่อนๆนะว่าลักษณะของการซองแดงหรือกล่องสุ่มต่างๆเหล่านี้นะครับอย่าได้เข้าไปใกล้เลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามันจะเกิดปัญหาแล้วบางคนเนี่ยเขาคาดหวังไงสิ่งที่แม่ค้าออนไลน์หรือพ่อค้าออนไลน์เหล่านี้เขาเล่นกับความรู้สึกของคนนะครับมันให้เกิดความคาดหวังบางคนไม่มีเงินนะครับบางคนเป็นคนจน บางคือแค่บอกว่าจะให้เงินเขาเพิ่มเติมนิดหน่อยเนี่ยเขาก็ดีใจแล้วให้100 200เขาก็ดีใจแล้วนะครับแต่ว่านี่บางครั้งไปบอกเขาว่าให้ 1,000บ้างให้ 2,000 บ้างจะแจกนู่นแจกนี่แล้วปรากฏว่าพอสินค้ามาจริงๆเนี่ยปรากฏว่าไม่ได้ นะครับแล้วก็พวกเนี้ยมันก็จะมีวิธีการข่มขู่เป็นเขาเรียกว่าเบื้องหลังอาจจะข่มขู่กันภายหลังอาจจะมีการคอมเมนต์ต่อว่าหรือเข้าไปส่งข้อความต่อว่าแล้วก็ข่มขู่ว่าอาจจะแบบว่าถ้าเกิดว่ามีการแฉหรืออะไรเนี่ยเขาจะแจ้งตำรวจเขาจะฟ้องร้องนะนู่นนี่นั่นนะครับคนเป็นลูกค้าเนี่ยเขาได้เงินเขาเรียกอะไรเขาเสียเงินไปนิดหน่อยเขาก็ไม่อยากจะมีปัญหาคดีความต่างๆนะครับก็ไม่อยากจะไปฟ้องไปอะไรฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาสะสมมาเรื่อยๆแล้วคนเหล่านี้ก็ไม่กลัวกฎหมายนะครับแต่ณวันนี้ผมเชื่อได้เลยว่าพอหลังจากเนี้ยเป็นต้นไปนะครับหลังจากที่รายการโหนกระแสเนี่ยออกไปนะไอ้พวก ที่เป็นมิจฉาชีพในแฝงมาในคราบของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยมันจะเริ่มปรากฏออกมาเรื่อยๆแล้วมันก็จะเริ่มโดนแฉออกไปเรื่อยๆและจะเริ่มโดนจับนะครับฉะนั้นเนี่ยผมก็หวังว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะครับหรือว่ารายการต่างๆที่เป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนเนี่ยคงจะเข้ามาจัดการในเรื่องนี้แล้วก็ต้องฝากรายการโหนกระแสหรือรายการอื่นๆด้วยนะครับผมไม่ได้เอ่ยนามนะก็ไม่อยากจะพาดพิงถึงนะครับโอเคก็ณวันนี้นะครับยังไงผมฝากเรื่องของซองแดงกล่องสุ่มไว้เท่านี้แล้วกันนะครับแล้วก็ยังไงเนี่ยลากไส้ EP หน้านะครับผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของอะไรก็ติดตามแล้วกันนะครับแล้วก็วันนี้ใครมีคอมเมนต์อะไรต่างๆก็กดกันเข้ามานะครับขอบคุณมากครับ